สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและการต่อนกเขาทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะไปต่อนกอีกแล้วครับกับพ่อบัตร นะครับในช่วงเวลาเท่าเดิมนะครับผมบ่าย 3 โมง ครับวันนี้ก็ได้กลับบ้านนะครับกลับบ้านไปเอา เจ้าสองกุกมานะครับเห็นแต่พ่อบัตร นะครับต่อแล้วมันอดใจไม่ได้นะครับก็เลยกลับไปเอา เจ้าสองมานะครับกับไม้เศร้านะครับ วันนี้ก็จะมากวนพ่อบัตรอีกแล้วนะครับพา ออกต่อนะครับแกกำลังประกอบรถไถอยู่นะครับ สงสัยจะมีคันใหม่มาอีกนะครับเนี่ย <laughs> คันเมื่อวานส่งมอบงานไปแล้ว ครับ ยังไงก็เดี๋ยว รอชมนะครับพ่อบัตรงานไม่เสร็จอีกแล้วครับผมมากวนอีกแล้วครับผมครับพ่อบัตรสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับทำงานจะไปต่อนกอีกแล้ว
<laughs> พ่อบัตรก็ไม่ปฏิเสธผมนะครับบอกว่าไปต่อนกก็ สรุปว่าเอากุญแจไปซ่อนไว้นะครับ พอเจ้าของรถมาบอกว่าหากุญแจไม่เจอนะครับ <laughs> ครับเอ้ายังไงเดี๋ยว รอเจอกันที่ป่าครับผม พอมาถึงป่าแล้วนะครับคุณ พ่อบัตรหาใบไม้พางมาเนี่ยอยู่ส่วนผมนะครับได้ใบไม้นะครับอยู่ที่บ้านพ่อบัตรพอดี ใบมะขามนะครับพางมาเลยนะเพราะว่าช่วงนี้มัน ใบไม้ไม่ค่อยมีนะครับถึงมีก็เป็นใบไม้อ่อนนะครับเพราะว่าใบไม้เพิ่ง เกิดขึ้นมานี่ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับนี่ ครับนะว่ามาโคกด้วยนั่นแหละครับ มันหายากครับใบไม้เนาะ เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนครับผม บ่าย 3นะครับผมรอ คอน5 โมงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอชมครับตอนนี้ก็มีเฉลยนะครับเข้า นกป่านะครับเข้าหานกพ่อบัตรแล้วครับ นี่ครับ ไม่ค่อยได้ยินนะครับมันลมไปทางนู้น ได้ยินแต่เสียงนกต่อ ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่านะครับ นั่งลุ้นอยู่นะพ่อบัตร ถือนกปลอมไม่พร้อมนะครับ <laughs> ไม่ขันก็เปิดได้ไหมพ่อ
ฟัง
<laughs>
รอมัน
นี่ครับ ยังไม่ตอบนกบ้าน ครับ เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอชมครับผม ครับพี่น้องครับก็ ใกล้จะได้เอานกลงแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีนกเลยครับผมเงียบกิ๊บ ครับ แต่บรรยากาศนี่ถามว่า ดีไหมดีสถานที่ก็เหมาะนะครับแต่ว่านกไปไหนหมดนะครับ ไม่ได้ยินสักตัวเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงนกของพ่อบัตร อันส่วนนกผมนู่นครับใส่ตรงนู้นครับไปไกลนู่น นะครับ ยังไม่ได้ยินเสียงนกเพราะว่าอยู่ไกลนะครับ ที่ดีอยู่นะครับแต่ว่านก ไม่มี เพราะว่าผมก็ไม่เคยมานะครับเพราะว่า ไม่เคยมาต่อนะครับฝั่งทางนี้เลย ครับมีแต่พ่อบัตรนี่แหละครับพามา บรรยากาศดีนะครับ ทำไมไม่มีนกป่าครับก็แปลกอยู่เหมือนกัน เห็นบิน เข้าของพ่อบัตรตัวเดียวนั่นนะครับ ตอนนี้ผมก็ เดิน ตรวจ ดูนะครับ หมายที่มาใส่นะว่าเผื่อมาเที่ยวหน้านะครับจะได้ ดูทำเลถูกว่า แถวไหนนะครับมีต้น พอใส่หรือว่าต้นไหนเหมาะ แถวนี้จะเป็นบ้านคน นะครับข้างบนนี้ก็เหมาะอยู่นะครับ นี่มุมนี้เหมาะอยู่ ไม่ได้ยินเสียงนกเนี่ยนะครับ ประเด็นมัน นกช่วงนี้ สงสัยมันลงไปที่มีน้ำเลยนะครับเพราะว่านกมันขาดน้ำไม่ได้ นะครับ นกมันต้องลง ไปหา แหล่งน้ำ นะครับ หรือถ้าขึ้นมาโคกนี่ก็น่าจะขึ้นมาตอนหลังจากกินอาหารกินอะไรเสร็จอิ่มเรียบร้อยแล้วนะค่อยขึ้นมา เอาเดี๋ยวผม เดินดูหมายนะครับก่อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเผื่อกลับไปแล้วพ่อบัตร แกหมานนะครับ <laughs> แล้วเจอกันครับผม ได้เวลาแล้วครับเอานกลงแล้วครับผม ค่ำแล้วนะครับโอ้ อันนี้ขุดอะไรเนาะนี่ครับ โอ้ครับ เนี่ยครับ ผมเดินมานะครับฝั่งนู้นนะครับ เห็นต้นนี้พอดีนะครับนี่ ต้นข้างหน้านี่ครับเหมาะ นะครับตรงนี้ก็เป็นทุ่งนา นะครับ เหมาะมากนะครับฝั่งนี้ แต่ว่ามันติดถนนครับเนี่ย คนเที่ยวบ่อยนะครับ ก็เลยได้ ถอยกลับคืนไป <laughs> นี่ครับโอ้เหมาะนะครับต้นนี้ เดียวๆด้วยนะครับถ้าไม่เป็น ถนนนะครับของคนมานานี่เรียบร้อยเลยนะครับ เจ้าของนาก็มาครับตรงนู้น ไถไร่อยู่นะครับ นี่ครับโอ้ยเหมาะมาก ผมเดินผ่านป่ามันมานะครับพอมาเจอตรงนี้มันเป็นถนนก็เลยถอย ครับถอยกลับนู่นครับไปใส่ ครับเลยกอไผ่ไปนิดนึงครับต้นเหมาะนะครับต้นนั้นก็เหมาะอยู่ เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับ ทางกอไผ่ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่มีนกมาใกล้เลยครับผม <laughs> นะครับนกผม ใส่ต้นสะเดาครับ นึกว่า ไม่มีคนเล่นนะครับมีนะครับ นี่ครับดู ครับคอนพะเนียดนะครับนะ แต่งกิ่งไว้อย่างดีเลยครับนี่ ครับ สงสัยน่าจะ เก็บเฉลยไปแล้วมั้งครับผมว่านี่ ครับ ครับผมใส่ มุมนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาก็เหยียบตรงปลายครับเรียบร้อยเลยนะครับแต่ไม่มีนกป่าเลยครับ เงียบนะครับเงียบกริบ นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรอดูของพ่อบัตรนะครับว่าจะ ยังไงนะครับ ครับผมพ่อบัตรยังไม่เอาลงนะครับ พอดีนกมันมา มันเข้ามาพอดีนะครับ เพราะว่าแกใส่ ตรงเนี่ยครับตรงเป็นดอนเนี่ยครับ นกน่าจะกลับมานอนนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ลุ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวลุ้นก่อนครับ ของผมตอนนี้ก็ลงแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีนกเลยนะครับทางนู้นนะครับนี่นกเพิ่งมาครับนี่ 5:30นะครับนี่ ครับ ถือว่าแบบ ท้ายสุดสุดท้ายจริงๆมันเป็นหน้าร้อนเฉยๆนะครับจริงๆถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวนี่คือ มืดแล้วนะครับ แต่นี่มันอยู่ที่ไอ้ช่วงหน้าร้อนนะครับ 5:30นี่ ยังพอได้อยู่ นะครับตอนนี้ก็ นกก็อยู่ใกล้กันแล้วครับแต่ยังไม่ร่วมนะครับ แต่ถามว่ามัน นั่นไหมไอ้เปอร์เซ็นต์มันจะได้ไหมคือมันก็มีอยู่ถ้านกมันหวงจริงแต่ว่าถ้าเกิดมัน ไม่สู้ไม่หวงจริงนี่คือต้นไม้มันเยอะนั่นเอง นะครับก็จะทำให้ นกบินภาย รอบนอกต้นนั่นเองไม่เข้าร่วมต้น นะครับเอ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอลุ้นนะครับรอลุ้นกับ นกพ่อบัตรนะครับว่าจะมีเฉลยหรือเปล่านะครับ ครับผมก็ สรุปว่าไม่เข้าร่วมต้นนะครับ นกอยู่ข้างๆ ปีนี้แล้วครับผม พ่อบัตรครับ ขยันแบบนี้โอ้ ครับไม่ไหวหรอกผมนะครับ นี่ครับนกมันมาจับนะครับตรงนี้เลย ใกล้ๆมันไม่เข้าร่วมนะครับแอบดูอยู่เมื่อกี้นะครับ มันไม่บินเข้า ถ้าบินเข้านี่เรียบร้อยนะครับโอ้พอ แต่งคอนได้สวยนะครับ เข้าไปก็ เรียบร้อยนะครับแบบนี้
เออ
ครับ
นี่แม่มันหลักผู้ไวขึ้นมาจับนี่
ใกล้ๆนะครับพอบอกว่าน่าจะเข้ามาว่างั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับของ ทั้งสายปีนนะครับแล้วก็สายที่ต่อป่านะครับก็อย่างนี้แหละครับ ส่วนมากจะแห้วครับส่วนมาก <laughs> ออก10 ครั้งนี่ได้สักประมาณยิ่งต่อยากๆแบบนี้ออก10 ครั้งนี่ ได้สักครั้งนะครับก็ยังดีนะครับ <laughs> อ้าว สรุปเลยนะครับก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าไม่มีแต้มนะครับก็ ฝากพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับผมวันนี้นะครับกับพ่อบัตรนะครับผม สวัสดีครับ